ถ้านึกถึงแกงที่รวมผักไว้มากมาย เราก็คงจะนึกถึงต้มจับฉ่ายใช่ไหมครับ แต่ถ้าในวงการเกมมันมีเกมเกมหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ แล้วก็ยำรวมหลาย ๆ ระบบจากเกมอื่นๆเข้ามานะครับ อย่าง Highguard ที่เกมเนี่ยเปิดตัวมาวันแรก คะแนนวิจารณ์ก็ดิ่งลงเป็นแง่ลบซะส่วนมากด้วยนะครับ เรียกได้เลยว่าเละเทะ ทั้งที่เกมเนี่ยคลอดออกมาจากอดีตทีมสร้าง Apex Legends แล้วก็ Titanfall แท้ๆนะครับ คนเนี่ยก็ยังใส่นัวกันอยู่ และผมเนี่ยก็อยากลองเล่นมันดูและอยากรู้ว่ามันจะสนุกกว่าที่ผมคิดไว้หรือไม่นะครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้มันจะสนุกหรือไม่กับประสบการณ์การเล่นของผมใน Highguard
Fire. I'm reloading. Opening fire. Blade out! A death by one cut!
เริ่มเกมมาเกมก็จะพาเราเข้าสู่ระบบสอนเล่น ที่ลุงหนวดเนี่ยจะแนะนำให้เรารู้จักกับระบบเกม เช่น ระบบปืนในเกมนี้ปกติจะยิงผ่านศูนย์เหล็กหรือว่า iron sight แต่บางกระบอกเนี่ยระหว่างเล็งเราสามารถกด shift เพื่อใส่ scope ให้มันได้นะครับ และก็ถอดออกได้ทุกเมื่อเหมือนกัน ถึงแม้ผมเนี่ยจะไม่ชินกับปุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เปลี่ยนปุ่มได้ไม่ว่ากัน และอุปกรณ์ในเกมนี้ก็มีหลายระดับแบ่งตามสีต่างๆ ทั้งปืนทั้งเกราะทั้งเกียร์ต่างๆนะครับที่มีให้เก็บก็เป็นระบบที่คล้ายจาก Apex Legends นะครับ อันเนี้ยไม่แปลกใจจากผู้สร้างเดียวกัน ระบบต่อมาเขาก็จะสอนว่าเมื่อเพื่อนของเราเนี่ยตายนะครับก็จะ drop เป็นลูกแก้ว เราเนี่ยสามารถไปล้วงลูกแก้วและชุบเพื่อนเข้ามาได้ และส่วนถ้าเป็นลูกแก้วของศัตรูเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปทำลายได้เหมือนกัน เพื่อไม่ให้พวกศัตรูเนี่ยมาชุบกันเองได้นะครับ ระบบต่อมาเนี่ยเกมก็จะสอนให้เราฟาร์มแร่ฟ้า เพื่อใช้เป็นทรัพยากรในการซื้อไอเทมตามจุดร้านค้าต่างๆใน map ที่มีระบบกดเป็นจังหวะด้วยนะ ถ้าเรากดถูกจังหวะทุกครั้งเนี่ยเราก็จะได้ buff พิเศษนะครับในการฟาดแรง 1 ครั้ง จุดนี้ก็จะมีความเป็น MOBA นิดหน่อยนะครับ มีการฟาร์มของอัปเกรดเกียร์ ซื้อปืนซื้ออุปกรณ์ต่างๆ คิดไปคิดมามันก็ไม่นิดนะ เพราะว่าปลายทางเนี่ยเราก็ต้องไปตีบ้านศัตรูเหมือนกันนะครับ ระบบต่อมาเนี่ยเกมนี้ก็จะมีกำแพงอ่อนหรือว่า soft wall ใน R6 นะครับที่พังง่ายมากๆ แล้วก็มีกำแพงเสริมแกร่งเหมือนกำแพง reinforce นะครับที่ส่งตรงมาจาก R6 เหมือนกัน แต่ก็ทำลายได้อยู่ดีนะ จุดต่อมาเกมมันก็จะสอนให้เรารู้จักกับการใช้ skill ที่มี skill ปกติและ skill ultimate นะครับที่แต่ละตัวละครเนี่ยจะมีไม่เหมือนกัน ระบบต่อมาเกมก็จะแนะนำให้เรารู้จักกับการวางแผนป้องกัน ที่แต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับกำแพงเสริมแกร่งมานะครับมาใช้ในการป้องกันฐานของเรา เพื่อให้ศัตรูที่บุกเข้ามาเนี่ยเข้ากระทำได้ยากขึ้น และระบบหลักของเกมนี้นั่นก็คือการบุกไปเอา Shield Breaker หรือดาบที่จะใช้ทำลายแกนพลังงานของศัตรูได้นะครับ ผมลืมพูดไปเลยว่าเกมนี้มันมีแผนที่ที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับทำให้เราเนี่ยจะมีม้าศึกในการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ อย่างกับหลุดออกมาจากเกมพาลาดิน และหลังจากที่เราได้ดาบมานะครับ เราเนี่ยก็จะใช้ดาบนั้นในการเสียบเข้าไปใน barrier ของศัตรูเพื่อ summon เครื่องจักรยักษ์หรือว่า tower ทำลายกำแพงมานะครับ และหลังจากที่กำแพง barrier ของศัตรูถูกทำลายนะครับ phase ต่อไปของเกมก็คือ phase ของการบุกเพื่อเข้าไปวางระเบิดทั้ง 2 จุดของฐานศัตรูนะครับ ที่เราเนี่ยจะต้องเจาะกำแพงเข้าไปข้างใน plant the spike อย่างกับหลุดมาจากเกมเคาน์เตอร์ไม่ก็วาโลนะครับ หากเราระเบิดได้ครบทั้ง 2 จุดเนี่ยเราก็จะชนะเกมนี้โดยทันที แต่หากศัตรูยื้อเวลาได้นะครับ และ phase นี้หมดลงและเราไม่สามารถทำลายได้ phase ทุกอย่างเนี่ยจะกลับไปยัง phase แย่งดาบกันใหม่อีกรอบนะครับ และหากศัตรูได้ดาบไป เราเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นฝ่ายกันบ้านแทนนะครับผม ก็สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยนะครับ จนกว่าฐานของศัตรูเนี่ยระเบิดทั้งหมด หรือไม่ก็หลอดเลือดข้างบนเนี่ยหมดนะครับผม gameplay โดยรวมมันก็ประมาณนี้นะครับ งั้นไปชม gameplay กันเลยดีกว่า
Death isn't the end. It is a doorway.
ตาแรกนะครับ ผมเนี่ยก็หยิบตัวละครที่มีชื่อว่ายูน่าที่ดูเผินๆเนี่ยเธอน่าจะเป็นสาย summon นะครับ เลือกตัวเสร็จโหวตเลือก map กันต่อ และหลังจากที่ทำตัว cleanse กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมก็ได้เริ่มเล่นสักที เริ่มปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเลือกปืนเริ่มต้นของเราได้ที่เป็นปืนระดับที่กากที่สุดนะครับ และในช่วงแรกหรือว่า phase แรกของเกมเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องเซตการป้องกันต่างๆให้เรียบร้อย และออกหาทรัพยากรต่างๆ ให้พร้อมกับการบวกใน phase ที่ 2 และเหมือนกับว่ามอนตัวละครที่ตัวเนี้ย summon มา น้องจะสามารถหาของให้เราได้อีกด้วย ฟาร์มของอัพปืนเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลาของการเตรียมตัวเข้าสู่ phase ที่ 2 ที่ดาบทำลายโล่พลังงานหรือว่า Shield Breaker เนี่ยได้ spawn ขึ้นมาทำให้ทั้งสองฝั่งในตอนนี้นะครับจะต้องบุกไปชิงพื้นที่เพื่อสร้างความได้เปรียบของตัวเองนะครับ
Calling in taking damage. I'm reloading.
จุดนี้เหมือนผมจะ ping ขึ้นนะ ตัวพุ่งจัดเลยก็เลยพลาดท่าเขาให้ทำให้ตี้ศัตรูเนี่ยได้คว้าดาบไป และตอนนี้นะครับพวกมันกำลังขี่ม้าศึกมุ่งหน้าบุกมาถึงฐานของเรา วิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเนี่ยศัตรูที่ถือดาบอยู่ มันจะมีเหมือนโดม barrier เนี่ยอยู่รอบๆตัวมันนะครับ
Eyes up, enemies are near.
Enemy is approaching our base. They've got the shield breaker.
Rise and fight me, Sprite.
Move.
Struck down a hostile.
Spawns are almost locked. We're getting into the overtime stretch. Listen up. The enemy has dropped the shield breaker.
Soul
Intercept.
I have the shield breaker.
เอาละจังหวะนี้เมื่อดาบอยู่ในมือของผมแล้วได้เวลาบุกตีฐานของพวกมันคืน และในจุดหนึ่งที่เวลาในเฟสนี้หมดลงและไม่มีฝั่งไหนเนี่ยใช้ดาบในการทำลาย barrier ได้นะครับ เกมก็จะปิดระบบ respawn เพื่อทั้ง2ทีมเนี่ยได้วัดกันตัวต่อตัว และฝั่งที่แพ้ในการดวลครั้งนี้นะครับก็จะโดนบังคับบุกที่หน้าฐานโดยทันที
Time to pick a fight, you wee rascal.
We have enemies nearby. Get ready. We're getting close.
Taking damage.
Just two enemies left.
Shield breaker.
We've dropped the shield breaker.
I will redeem them.
Get it. Quick.
จุดนี้เสียดายมาก ผมเอาไป1ตัวแล้ว แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเติมผมไวมากๆ และเมื่อเพื่อนร่วมทีมคนสุดท้ายของเราตายนะครับ เราจะต้องกลายเป็นฝ่ายกันบ้านโดยทันที และหน้าที่ของเราในตอนนี้นั่นก็คือการทำยังไงก็ได้ ให้ศัตรูเนี่ยบุกไปวางระเบิดไม่ได้ภายในเวลาที่กำหนด
They're in! All fire!
Got some back. By blade and bell, I call thee! Firing! I'm taking damage! Hostile silenced.
และตอนนี้นะครับเมื่อพวกผมเนี่ยกันบ้านได้แบบไม่เสียไปเลยสักจุดทำให้ถึงเวลาที่พวกผมเนี่ยจะต้องบุกไปชิงดาบเพื่อตีคืนบ้างแล้ว และระหว่างทางที่รอให้ดาบเล่มใหม่เกิดขึ้นนะครับผมเนี่ยก็แวะฟาร์มจนเจอเกราะม่วงกับปืนม่วงเข้าพอดี จนมีเซตม่วงแบบเต็มเซตเลยนะ
Enemies are near.
Time to pick a fight, you wee rascal. So purged. We've got that firing! The forest mother stop. Taking down.
และเมื่อพวกผมชนะไฟที่จุดแย่งดาบทำให้รอบนี้ผมและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้เวลาบุกตีฐานศัตรูคืนบ้างแล้ว
Under fire! Struck down a horse.
และจู่ๆเพื่อนของเราเนี่ยก็ทิ้งดาบลงที่พื้นนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าแกทำไปทำไม และในจังหวะนั้นเวลาในเฟสนี้ก็หมดพอดีทำให้การ respawn ถูกปิดและกลายเป็นศึกตัดสินแทนนะครับ
Enough, group. No more spawns. We're in extra time.
I'm reloading.
Only one enemy left. You've got this. No one's left.
จุดนี้ผมเนี่ยซัดไป2ตัวแล้ว และเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ตายไปแล้ว2คนทำให้ตอนนี้กลายเป็นศึก1ต่อ1นะครับที่จะตัดสินเฟสต่อไปของเกม
Under fire!
Opening fire! All hostiles silenced. Struck down a hostile.
แทบตายแต่ก็ชนะมาได้ พอเราชนะนะครับ เพื่อนร่วมทีมที่ตายไปเนี่ยก็จะเกิดบนยานเกาะ หรือว่า tower ที่มาทำลาย barrier นะครับ และเข้าสู่ phase ของการบุกฐานศัตรูโดยทันที
Scanning for enemies. Enemies nearby. Get ready.
Enemy soul purged.
จุดนี้เพื่อนก็จะเจาะกำแพงด้านหลังนะครับ เพื่ออ้อมไปยังจุดวางระเบิดพอดี
Hostile silenced.
Picking up some baddies.
และเรามีเวลา 40 วินาทีที่จะต้องคุ้มกันระเบิดนั้นให้สำเร็จ เพื่อชิงความได้เปรียบและขึ้นนำในศึกนี้
Got some baddies. Mark.
Opening fire!
Got baddies nearby.
Summoning a wisp.
Focus up. Souls.
ก็เรียกได้เลยว่ายิงกันนัวมากๆฮะในเฟสนี้ จนทำลายจุด A ได้สำเร็จ และกำลังมุ่งหน้าเข้าจุด B แบบต่อเนื่อง
Your bomb will take the win. Defend it.
นัวสุดๆ ผมเนี่ยยิงไม่ทันเลย จนศัตรูเนี่ยก็กู้ระเบิดได้สำเร็จ และในตอนนี้นะครับ ยานเกาะของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว แต่โชคดีที่ผมเนี่ยยังเกิดทันทำให้ผมเนี่ยยังมีชีวิตสุดท้าย และเป็นโอกาสสุดท้ายในการบุกปิดเกมนะครับ หากตายหมดในครั้งนี้ เราจะต้องกลับไปแย่งชิงดาบกันอีกครั้ง ซึ่งผมเนี่ยจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่นอน
Enemy soul purged. They no longer linger. Hostile silent.
Picking up some baddies. Bomb on the anchor stone. Let's
Planting a bomb on their gen.
defend your bomb. This could end it all.
Go and make a mess, little one.
We have enemies nearby. Get ready.
Ice wall formed, my friends.
Looking for movement.
Firing!
We have enemies nearby. Get ready. Let's go here.
และในที่สุดศึกนี้ทีมผมก็ชนะ โชคดีที่ได้เพื่อนร่วมทีมที่ค่อนข้างเล่นได้ดีเลยครับ เข้าขากันสุดๆตั้งแต่ตาแรก และในตาต่อมาเนี่ยผมก็ได้ลองเล่นอีกหนึ่งตัวละคร ที่มันเนี่ยจะกลายเป็นตัวเมนผมในอนาคตอย่างสกาเลตและเมื่อทุกคนเข้าใจเกมการเล่นกันแล้ว ผมขอเล่าไปไวๆเลยละกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ฟาร์มและมีเกาะฟ้าปืนฟ้าแล้ว ก็เข้าสู่ phase ของการแย่งชิงดาบ ที่รอบนี้จุดปะทะมันเป็นจุดที่ค่อนข้างแคบ และมันน่าจะนัวแน่ๆ และด้วย passive ของตัวละครผมนะครับ มันสามารถเปิดกำแพงชั่วคราวได้ และผมกะจะไปหลอย
Getting shot at!
Let the sand.
แต่ก็นั่นแหละครับโดนสวนเกือบตายและในตอนนั้นศัตรูก็อาศัยจังหวะชุลมุนคว้าดาบไปทันทีและผมเนี่ยก็จะไม่ยอมให้มันหนีไปง่ายๆ
Firing. I'm reloading.
The enemy dropped the shield breaker.
Down.
Move in. This is our shot.
Got the shield breaker. Someone get my back.
และจังหวะนี้นะครับเมื่อดาบอยู่ในมือผมและศัตรูที่เหลือเนี่ยกำลังงัดกับเพื่อนร่วมทีมของเราอยู่ทำให้ผมใช้จังหวะนี้ในการบุกไปสร้างความได้เปรียบให้กับเพื่อนร่วมทีม
มาดิ กูเอาเลย
Ready up, Warden. Calling in the siege tower.
Everyone get ready to raid! Siege tower rolling in!
เข้าสู่เฟสที่ 3 อย่างรวดเร็วกันเลยที่ทีมพวกผมเนี่ยจะต้องฝ่าศัตรูเข้าไปวางระเบิดให้ได้
Taking damage. My blades await my soul. Death eludes me once more. Getting shot at! Blade out! A death by one cut! The souls of the fallen fortify you.
ulti ตัวนี้คือการปามีดที่โคตรแรงนะครับที่เหมือนจะรีจำนวนมีดด้วยนะถ้าเราสังหารศัตรูได้เรียกได้เลยว่าเจ็ตวอตดีด
Generator bomb play.
จะว่าไปตัวนี้ก็เกรียนเหมือนกันนะที่สามารถทะลุกำแพงเข้าไปได้ง่ายๆเลยเหมาะสำหรับสาย backdoor จริงๆ
10 seconds on the bomb. Stay together. Attacker down.
จัดการไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเท่านั้นนะครับเราก็จะปิดเกมนี้ลงได้และเหมือนเดิมฮะสาย backdoor อย่างเราเนี่ยก็ต้องใช้ skill ให้เป็นประโยชน์
Your bomb will take the win.
แต่ที่แย่คือเมื่อ skill ทะลุกำแพงของเราหมดเนี่ยเราก็ถูกขังอยู่ด้านใน
สายเจาะประตูเข้ามาวางไอ้เหี้ยตัวแม่งเกลียนจัด
Moving this way.
เฮ้ยเพื่อน กู cover
Shooting. Took one down. Reloading.
โอ้โหตายว่ะ
Open down.
เกือบไปแล้วเสียดายมากๆเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยดันตายหมดก่อนนะครับทำให้พวกมันเนี่ยหลุดมาลุมผมได้ง่ายๆเลย และเมื่อศัตรูกู้ได้นะครับและหมดเวลาเฟสแห่งการบุกเกมก็จะ reset กลับมาให้เราแย่งดาบกันอีกครั้งหนึ่งก่อนบวกก็แวะฟาร์มกันสักหน่อยนะครับจนได้เกราะม่วงมาใช้งานพอดีและเมื่อถึงเวลาหนึ่งเกมก็จะปล่อย airdrop ลงมาที่ในรอบนี้ผม เองก็มาเปิด
Airdrop open.
airdrop ได้อย่างง่ายๆเลยที่ได้ปืน tier พิเศษและก็ค้อนที่ใช้ทุบกำแพงได้ และเมื่อดาบนะครับได้ respawn ขึ้นมาแล้วผมก็เลยตัดสินใจขี่ม้าไปด้านหลังของศัตรูที่พวกมันเนี่ยดันกันออกไปยิงเพื่อนร่วมทีมของผมพอดีและเมื่อพวกศัตรูเนี่ยบ้าบวกจนลืมดาบไปนะครับผมก็เลยใช้จังหวะนั้นในการทำเกมอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยประตูวิ่งเร็ว ปล่อยละ กูตัวทำเกม เฮ้ยเฮ้ย ผ่านละ
Foe spotted.
เออเห็นละ อ้าวมันไปซ้ายกูวิ่งขวา
Siege tower coming in. Guns up. Let's
ตาย
Everyone get ready to raid!
Tango down.
Siege tower rolling in!
ตายสามนี่ว่ากูไปละ
Pushing target B. My blades are calling.
มาดีกูเก็บมา
Defend your bot. This will end it all. Right team. Just
9 วิ ไม่ต้อง เกิด
Soul severed.
หนาวอ่ะ
จุดนี้ MVP เนี่ยต้องเป็นผมแล้วล่ะ ตัวทำเกมแบบสุดๆ
secured this location.
เป็นไงทุกคนเกมนี้มันสนุกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ ผมบอกว่ามันสนุกไม่ได้บอกว่ามันดีนะครับ แต่ว่านั่นแหละฮะการเพลย์มันก็สนุกรวมๆมันก็หลายอารมณ์นะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างเรื่อง performance เอยที่ผมเนี่ยต้องปรับต่ำเพื่อให้เล่นและอัดคลิปไปได้อย่างไหลลื่นนะครับ เกมเนี่ยมันกินสเปคมาก กินเกินกว่าความสวยงามที่มันมอบให้เราเลยอะแต่นี่มันก็เกมเพิ่งเปิดวันแรกๆนะครับ เข้าใจได้ อีกอย่างหนึ่งที่ขัดใจเรื่องดีไซน์ตัวละครนะครับ แบบหน้าตามันไม่โดดเด่นอ่ะมันธรรมดาเกินไป และไม่น่าจดจำไม่เหมาะกับการเป็นเกมแนวแอคชั่นฮีโร่เลย ไม่ชัวร์ว่ามีเด็กหวานหรือว่าการเมืองหรือ DEI เนี่ยเข้ามาอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะ แต่มันเนี่ยกลิ่นค่อนข้างชัดเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับประสบการณ์แรก หรือเรียกได้ว่าสัมผัสแรกของผมเลย เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย และมุ่งหน้าสู่ 10,000 sub ไปด้วยกัน วันนี้ผมขอตัวไปพักก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ